สวัสดีจ้าพี่น้องป่องป่ายโอ้โหดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆ วันนี้จะพามาผัดอ่าปลาดุกนะคะ ผัดปลาดุกพริกแกงนี่คือพริกแกงกับกะปินะคะ ผัดปลาดุกใส่ใบยี่หร่านะคะ นี่คือใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ก็มีกะทิ มีเห็ดด้วยนะคะ นี่เห็ดแฟนต่ายไปหามานะคะ ได้ทุกวันเลยเห็ด แช่อยู่ในตู้เย็นก็มี อ่ะเดี๋ยวมาผัดกันค่ะ นี่นะคะ แต่ก็จะผัดอ่า เตาถ่านนะคะ นี่ค่ะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ น้ำมันค่ะ ตามด้วยพริกแกงกับกะปินะคะ ผัดให้หอม พริกแกงก็ใส่ตามใจชอบนะคะ ก็จะใส่กะอ่า กะทิเล็กน้อยนะคะ เอาให้มันมัน <laughs> นี่ พอหอมหอมแล้ว แล้วก็เอาปลาลงไปค่ะ ปลาดุกใน ปลาดุกในสระนะคะเนี่ย เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าตามใจชอบนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ต้องเตาถ่านต้องใจเย็นๆนิดนึง อันนี้เป็นเป็นแกงไปแล้วมั้งเนี่ย น้ำเยอะเนี่ย <laughs> ไม่กล้าคนบ่อยนะคะ กลัว เพราะว่าปลามันจะคาวเนาะ แล้วก็ไม่คนนะคะ ก็กะว่ามันสุกแล้วค่อยมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสก็ไม่ยากนะคะ รสดีนะคะ ผงชูรสนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือพริกแกงใต้นะคะ มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก่อน พริกแดงค่ะ นิดเล็กน้อยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกๆแบบนี้นะคะ จะได้หอมๆ หัวต่ายก็ไม่ทิ้งนะ เพราะว่า แฟนกับลูกชอบมาก <laughs> ฝนตกทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนตกทั้งวันทุกวันด้วย แต่ว่าตกไม่แรงนะคะ ตกปล่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะมาชิมนะคะว่าเป็นรสแบบไหน อืม โอเคแล้วนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นัวค่ะ นัว นัวมาก แล้วก็จะมาใส่นางเอกของเรา ใบยี่หร่า ทั้งเผ็ดทั้งหอมนะคะ ใบยี่หร่า ในบ้านของเราเองนะ ทุกอย่างนะคะ มีครบ เสียงฝนได้ยินไหมคะ ฝนตกปล่อยๆ น่าทานไหมจ๊ะ กับข้าวมื้อนี้ อร่อยทุกมื้อ หืม หอมมาก โอเคค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า